ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับก็ต้องนี่เลย Power Pay นะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะครับทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ 100% นะครับแถมทางร้านเนี่ยยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมานานหลายปีแล้วนั่นเองนะครับปลอดภัยหายห่วงนะครับก็ถ้าหากใครที่อยากเติมเกมอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะ inbox ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์ Power Pay ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าทุกคนยังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกม nightcrows นะครับก็สำหรับภายในคลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับในการเล่นตัวของคลาสอาชีพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกธนูโลกอะไรแบบนี้เนาะในเบื้องต้นนะครับก็ถึงตัวของคลาสอาชีพดาบใหญ่แล้วก็หอกกันแล้วนะครับว่า 2 อาชีพนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับในการเล่นเบื้องต้นเนาะก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยแล้วกันนะครับว่า2คลาสอาชีพนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวของคลาสอาชีพดาบใหญ่กันก่อนละกันนะครับซึ่งตัวของคลาสอาชีพดาบใหญ่เป็นอย่างไรบ้างนะครับหลังจากที่ผมได้ทำการลองเล่นดูแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวของคลาสอาชีพดาบใหญ่นะครับในตอนแรกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าอาจจะทำการตีช้าสักนิดหนึ่งนะครับมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเรายังไม่มีของนั่นเองซึ่งถ้าเรามีของแล้วเนี่ยตัวของคลาสอาชีพดาบใหญ่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ตีค่อนข้างไวนะครับไม่ได้ช้านะครับแถม damage เนี่ยค่อนข้างแรงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกตินะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ skill ก็ตามแต่นะครับ skill 1ทีเนี่ยโอ้โหสะใจสุดๆนะครับคือเลือดมอนเนี่ยลดเป็นข้อคือแรงมากๆแล้วก็ตัวของคลาสอาชีพนี้นะครับมี skill ให้ใช้เนี่ยถึง3 skill เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะรีด damage ได้ค่อนข้างง่ายนะครับต่อการฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาที่เราไปตีมอนฟาร์มมอนนะครับเราก็จะทำการปิดมอนได้ค่อนข้างไวนะครับเพราะว่าเรามี damage ที่ค่อนข้างแรงมากนี่ก็จะเป็นตัวของการเล่นอาชีพดาบใหญ่ซึ่งตัวของ quest เนื้อเรื่องนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ quest ลง quest รองอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้มีปัญหาจะมีปัญหาอยู่แค่อย่างเดียวนะครับก็คือจะเป็นตัวของเรื่อง mana นะครับซึ่งตัวของเรื่อง mana ของอาชีพดาบใหญ่เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะเปลืองมากในนั้นตอนแรกเนี่ยเราจะเสียตัวของ mana เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับถ้าเราทำการเรียนตัวของ skill มา3 skill นะครับในณเบื้องต้นนะซึ่งมันก็อาจจะไม่เหมาะในการฟาร์มทั้ง3 skill นะครับนี่ก็จะเป็นตัวของข้อเสียหลักๆตัวของอาชีพดาบใหญ่เลยนะครับคือมันจะเปลือง mana โคตรๆนะครับอารมณ์เหมือนกับตัวของ wizard เลยนะครับเรามี skill แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะปล่อย bot ได้ตลอดเวลานะครับเราต้องอาจจะต้องมาดูตัวของ mana บ้างนะครับถ้าเราไม่ดูเนี่ยก็อาจจะทำการโจมตีปกติไปนะครับซึ่งถ้าเราทำการโจมตีปกติเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะฟาร์มช้ามากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับข้อเสียของอาชีพดาบใหญ่ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งข้อเสียของอาชีพนี้นะครับก็คือเป็นสายโจมตีไกลนะครับเวลาที่เราจะไปเข้าถึงตัวของอาชีพที่มันตีไกลเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนิดนึงมันก็เป็นเรื่องปกติของเกมสไตล์แบบนี้อยู่แล้วเนาะนะครับอันนี้เราก็พอที่จะเข้าใจได้นะครับส่วนตัวของการฟาร์มนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับไม่มีปัญหาเปลืองแค่ mana อย่างเดียวเท่านั้นสุดท้ายแล้วนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเล่นอาชีพไหน นะครับเป็นหลักนะอันนี้ก็ตามใจเพื่อนๆเลยนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ skill นะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับคลาสอาชีพดาบใหญ่นะครับจะมี skill ให้ใช้เนี่ยถึง3 skill เลยนะครับในนะตอนแรกนะครับในเบื้องต้นนะโดยที่เราเนี่ยใช้เงินแบบว่าน้อยมากนะครับในการปลดนะครับก็จะมีทั้งหมด3 skill นะครับมีสีเทา1นะครับมี skill สีเขียวอีก2 skill นะครับแล้วก็ตัวของคลาสอาชีพดาบใหญ่นะครับก็ยังมีตัวของ buff นะครับให้เราใช้อีก3 buff ทีนี้เนี่ยเราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับก็มีทั้งหมดประมาณนี้นะครับในเบื้องต้นนะครับมี skill ให้ใช้3 skill นะครับแล้วก็ buff อีก3 skill นะครับรวมแล้วเนี่ยเป็น6 skill เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะปลด skill มากกว่านี้เนี่ยก็ได้นะถ้าเราไม่ติดปัญหาเรื่อง mana นะครับนี่ก็น่าจะเป็นปัญหาหลักของหลายๆอาชีพเลยนะครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ debuff กันบ้างนะครับก็จะเป็นตัวของ skill ติดตัวนะครับซึ่งตัวของคลาสอาชีพดาบใหญ่นะครับจะมี buff ให้เราใช้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ5 buff เลยนะครับที่เป็น passive ติดตัวนะครับก็มีทั้งหมดเนี่ยตามนี้เลยนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะก็จะมีตัวของ skill นะครับเบื้องต้นนะครับ4 skill นะครับที่เราเดิน quest มาแล้วเราก็ได้มานะครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็ skill ต่อมาเนี่ยจะอยู่ข้างล่างนะครับอาจจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับก็จะเป็น buff ตรงนี้นะครับซึ่งเราต้องซื้อตัวของ skill นี้เองนะครับก็ไม่แพงนะครับแค่ 500,000 เองนะครับมีทั้งหมดเนี่ยประมาณ5 buff เท่านั้นนะครับโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับเกี่ยวกับตัวของคลาสอาชีพดาบใหญ่นะครับก็ถ้าให้ผมสรุปเนี่ยก็บอกได้ว่าตัวของอาชีพนี้นะครับก็เหมาะกับสายฟรีอยู่บ้างนะครับแต่ก็ต้องมีความอดทนนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวของคลาสอาชีพนี้เนี่ยก็มีข้อเสียในการใช้ mana ด้วยถึงเราเนี่ยจะมี damage ที่หนักหน่วงนะครับแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะใช้ skill ได้ครบนั่นเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจละกันนะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับเราไปดูตัวของคลาสอาชีพหอกกันบ้างนะครับว่าตัวของคลาสอาชีพหอกนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงตัวของคลาสอาชีพหอกกันบ้างแล้วนะครับซึ่งตัวของคลาสอาชีพหอกนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสายอาชีพนะครับที่น่าสนใจเลยไม่น้อยนะครับเพราะว่าระยะการโจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลกว่าสายอาชีพตีใกล้นะครับประมาณหนึ่งนะครับไม่ได้ไกลมากนะครับแต่ก็มีระยะในการโจมตีที่ไกลกว่าแล้วก็ส่วนเรื่อง damage ของอาชีพนี้นะครับต้องบอกว่าอาชีพนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็น damage จ๋านะครับ damage จะมาเรื่อยๆนะครับตีเรื่อยๆเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะดูดีกว่าตัวของคลาสอาชีพดาบใหญ่นะครับในความคิดผมนะเพราะว่า1เลยนะครับตัวของคลาสอาชีพนี้นะครับมี skill ให้ใช้เนี่ยถึง3 skill เช่นเดียวกันแต่ว่า skill ที่เราใช้เนี่ยจะใช้ mana น้อยกว่าตัวของคลาสอาชีพดาบใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการที่เราไป bot นะครับหรือว่าการฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ damage จะต่อเนื่องมากกว่านั่นเองส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นการเดิน quest กันบ้างนะครับการเดิน quest ของอาชีพนี้นะครับไม่ได้ลำบากเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเล่นง่ายกว่าอาชีพระยะตีใกล้บางอาชีพด้วยซ้ำไปนะครับอย่างเช่นพวกดาบคู่นะครับหรือว่าเป็นพวกดาบโล่อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าด้วยจากตัวของระยะการโจมตีนะครับบางทีที่เราไปแจมมอนอะไรแบบนี้เนี่ยตัวของคลาสอาชีพหอกนะครับจะแจมได้ง่ายกว่า ในสายคลาสโจมตีระยะใกล้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราเก็บ quest หรือว่าทำ quest นะครับก็ทำได้ไม่ยากนั่นเองนะครับแล้วก็การเดิน quest หลักเจอบอสอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวของอาชีพหอกนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งคลาสอาชีพนะครับที่เล่นง่าย แถมตัวของ mana ในการใช้ skill เนี่ยก็ regen ทันด้วยนะครับเราอาจจะได้ใช้ skill อื่นเพิ่มนะครับมากกว่านี้นะครับอย่างเช่นพวกตัวของ skill สีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับในการบอดการฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ skill กันบ้างนะครับ skill ของอาชีพนี้นะครับก็มีให้ใช้ถึง3 skill เลยนะครับมี skill สีเทา1นะครับแล้วก็ skill สีเขียวอีก2 skill นะครับแต่ละ skill เนี่ยก็ใช้ mana ที่ค่อนข้างน้อยนะครับก็เลยทำให้เราเนี่ย regen mana ทันนะครับ damage ของเราเนี่ยที่ออกมาเนี่ยก็จะต่อเนื่องนั่นเองนะครับไม่มีในการเว้นจังหวะในการที่เราตีธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาที่ตัวของ skill cooldown มาทันเราก็จะใช้เลยนะครับเราก็จะรีด damage ได้ค่อนข้างดีกว่านะครับในตัวของคลาสดาบใหญ่นะครับหรือว่าหลาย ๆ อาชีพนะครับที่เรามี skill ให้ใช้เยอะ แต่ว่าทำให้ mana เนี่ยไม่พอนะครับก็เลยสู้ตัวของคลาสอาชีพนี้ไม่ค่อยได้นะครับในการรีด damage นะครับประมาณนี้นะในเบื้องต้นนะครับอันนี้คือย้ำก่อนนะครับว่าในณเบื้องต้นนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ buff กันบ้างนะครับ buff เนี่ยของอาชีพหอกนะครับจะมีให้ใช้อยู่แค่ buff เดียวเลยนะครับในณตอนแรกนะครับนี่อาจจะเป็นข้อเสียของคลาสนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายๆคลาสเนี่ยก็มี buff ให้ใช้เนี่ยประมาณ3 buff เลย อย่างเช่นตัวของคลาสอาชีพธนู Rogue หรือว่าจะเป็นตัวของคลาสอาชีพดาบใหญ่นะครับเราก็จะมี buff ให้ใช้เยอะใช่ไหมแต่ว่าตัวของคลาสอาชีพหอกเนี่ยจะมี buff ให้ใช้น้อยนะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับแต่ว่า skill buff ของคลาสอาชีพนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะครับเพราะว่าขั้นต่ำเนี่ยคือสีฟ้าเลยนะครับสีฟ้าสีม่วงนะครับก็ถ้าใครที่ไม่ได้เติมเงินเนี่ยค่อนข้างจะต้องใช้เวลาในการเก็บสักนิดนึงส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ skill ติดตัวกันบ้างนะครับหรือว่า passive นะครับซึ่งตัวของ passive ของอาชีพนี้นะครับหรือว่าคลาสนี้เนี่ยจะมีให้ใช้อยู่แค่นี้เลยนะครับ4 buff เท่านั้นก็จะเป็นตัวของ buff เริ่มต้นนะครับที่เราจะได้มาส่วนที่เหลือเนี่ยเราต้องใช้ตัวของเงินนะครับค่อนข้างเยอะนะในการปลด skill passive อื่นๆนะครับก็ขั้นต่ำเนี่ยเป็นสีฟ้านะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเก็บเช่นเดียวกัน ในน้ำเบื้องต้นเนี่ยเราจะมี skill passive ให้ใช้ประมาณเท่านี้นะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเกี่ยวกับตัวของคลาสอาชีพหอกแล้วก็ดาบใหญ่นะครับคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับในการเลือกอาชีพเล่นเนาะประมาณนี้นะครับเพราะว่า 2 อาชีพนี้นะครับก็มี damage ที่หนักหน่วงเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวของดาบใหญ่เนี่ย damage จะแรงกว่านะครับแต่ว่าเปลือง mana นะครับผมแต่ว่าตัวของอาชีพหอกเนี่ยก็ damage มาเรื่อยๆนะครับแต่ว่า mana เนี่ยเราจะ regen ทันนะครับถ้าตัวของ skill เราไม่ได้ใช้เยอะเกินไป หรือว่า buff ของเราเนี่ยไม่ได้ใช้เยอะเกินไปนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยคือ regen mana ทันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจแล้วกันนะครับถ้าตัวของ buff ของเราเนี่ยเยอะกว่านี้นะครับอาชีพนี้เนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับอาชีพอื่นๆก็ได้นะครับในการ regen mana อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับอันนี้ผมก็ลองมา test ให้แล้วเนาะนะครับในเบื้องต้นนะครับทุกคลาสเนี่ยก็เก่งเท่ากันหมดอย่างที่ผมบอกนะครับคือก็ไม่ได้มีอาชีพไหนนะครับที่โดดเด่นแบบว่าก้าวกระโดดอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่มันก็ใกล้เคียงกันนะครับในการเล่นตัวของการฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้ไว นะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ตามแต่นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเรามี damage มากน้อยแค่ไหนนะครับเรามีของมากน้อยแค่ไหนหลักๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับของมากกว่านะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้นะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกอาชีพที่เราอยากจะเล่นไปเลยนะครับอันนี้ผมก็แนะนำประมาณนี้ละกันก็สำหรับใครที่ชื่นชอบภายในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนสวัสดีครับ